ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เอาอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า วงจรรีเลย์เปิดปิดอัตโนมัติแบบตั้งค่าได้มาฝากนะครับสำหรับวงจรตัวนี้เป็นวงจรที่เอาไว้ควบคุมรีเลย์สำหรับเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับโดยที่เขาจะทำงานบนไฟ 12 โวลต์แต่ว่ารีเลย์สามารถควบคุมไฟได้ถึง 220 โวลต์สวิตช์บ้านปกตินะครับ คุณจะต้องจ่ายไฟตัวนี้ 12 โวลต์ผมมาพร้อมอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปทำเป็นสวิตช์ไฟ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ตู้ปลาหรือสวิตช์พัดลมหรือสวิตช์อะไรก็แล้วแต่นะครับไฟอะไรก็ได้ที่ต้องการกำหนดเวลาเปิดเช่นเปิดเพียงแค่ 10 นาทีแล้วก็ปิดไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็วนกลับมาเปิดอีก 10 นาที เป็นวนลูปแบบนี้นะครับเราสามารถกำหนดได้ทั้งเวลาเปิดและเวลาปิดก็สามารถที่จะเลือกวงจรนี้มาใช้งานได้นะครับสำหรับการต่อก็ลองสังเกตดูผมจะไล่วงจรให้ดูสักนิดนึงตัวนี้สายด้านล่างเนี่ยครับมาพร้อมแจ็คนะครับ คุณก็แค่เชื่อมต่อสายไฟตัวนี้เป็นไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับเข้ามาตัวไฟเข้าจะเป็น 2 เส้นเล็กตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้ เป็นไฟเลี้ยงวงจรนะครับสีแดงไฟบวกนะครับ DC นะแล้วก็สีดำไฟลบ DC นะครับ ตัวคู่นี้ 12 โวลต์ส่วนรีเลย์ตัวนี้คุณจะต่อไฟบ้านให้ก็ได้ 220 โวลต์ก็ได้นะครับเขารับได้นี่นะครับ รีเลย์ตัวนี้สามารถที่จะรับได้ 10 แอมป์ 250 โวลต์ AC นี่นะครับก็ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานี่แหละนะครับ 10 แอมป์ก็ต้องไม่เกินประมาณ 2,200 วัตต์ นะครับ โดยหลักการทำงานจะมีตัวควบคุมอยู่ 2 ตัวก็คือเป็น resistor ก็คือตัวต้านทานแบบปรับค่าได้อยู่ 2 ตัวนี้ฝั่งซ้ายเป็นควบคุมเวลาเปิดให้เปิดนานเท่าไหร่ฝั่งขวาเป็นควบคุมเวลาปิดให้ปิดนานเท่าไหร่ถึงเปิดใหม่อีกรอบนึงนะครับแล้วตัวนี้สามารถควบคุมเวลาได้ตั้งแต่ 1 วินาทีจนถึง 120 นาที นะครับตัวนี้นะ แค่นี้เองมีไฟสถานะแล้วก็ไฟสถานะเปิดนะครับสถานะตัวนี้คือ power นะตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ผมจะเสียบไฟแล้วนะครับ เสียบไฟเข้านี่นะครับประมาณนี้นะ ไฟเข้าแล้วตอนนี้ไฟเลี้ยงวงจรทั้งหมดผมไม่ได้ต่อไฟ 220 โวลต์แต่ว่าต่อเพียงแค่ 12 โวลต์ผมจะเอาไปควบคุมพัดลมนะครับตอนนี้ผมแค่เทสกับไฟ LED 12 โวลต์ตัวนี้นะครับคุณสามารถเอาไปประยุกต์ต่อได้นะ แล้วก็จะมีสวิตช์กดติดปล่อยดับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเราจะต้องสตาร์ทให้เขาก่อนนะก็คือกดเริ่มเนี่ยนะครับเปิด ผมเปิดเอาไว้แป๊บเดียวผมปรับ resistor ตัวนี้เรียบร้อยตัวต้านทานตัวนี้นะครับ จะเปิดแป๊บเดียว แล้วก็ปิดนานหน่อย นะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการควบคุมคุณก็สามารถหมุนตัวต้านทานได้นะครับผมจะเร่ง ให้เวลาสั้นลงผมก็หมุน ให้แน่นขึ้น หมุนปิดเหมือนปิดขวดนะครับหมุนขันน็อตนะ เวลาเร่งขึ้นก็คือจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะครับประมาณ2วิ นี่นะครับ ข้อเสียมีเรื่องเดียวก็คือคุณจะต้องวัดเวลาของคุณเองเป็นการกะประมาณแล้วก็วัดด้วยนาฬิกานะครับจับเวลาดูแล้วก็หมุนนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันสะดวกดีกับการทำงานถ้าเกิดเราต้องการให้เปิดนานขึ้น นะครับก็หมุนออกมานิดนึง จะเปิดนานขึ้นเนี่ย หมุนด้านซ้ายนะครับ แล้วก็จับเวลาเอง จะให้นานแค่ไหน นะครับแล้วก็จับดูว่าโอเคตรงแล้วก็เพียงพอนะครับถ้าเกิดจะเร่งเวลาก็หมุนปิดนิดนึง นี่นะครับ ประมาณนี้ถ้า หมุนเปิดนิดหน่อยก็จะเปิดนานขึ้น คลายออกทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มนิดนึงอ่ะจะประมาณนี้แต่ว่าผมเร่งให้ดู ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปิดนานขึ้นแล้วเปิดแป๊บเดียว ก็คลายฝั่งขวา ก็จะปิดนานขึ้นนี่นะครับ10นาที15หรือ20นาทีคุณก็วัดเองว่าต้องการเท่าไหร่นี่นะครับก็จะประมาณนี้มีตัวควบคุมอยู่แค่2ตัวนะครับผมหาวงจรนี้มานานมากจนมาเจอมีคนทำแบบ DIY วงจรตัวนี้ออกมาขายก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับในการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับไฟที่เป็น ไฟ 12 โวลต์ผมผ่านเข้ามาหาหลอดตัวนี้นะผมก็จ่ายไฟให้รีเลย์ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ออกมารีเลย์เป็นเหมือนสวิตช์ผนังครับป๊อกแป๊กตัวนี้มันจะเชื่อมกัน ถ้าเกิดว่ารีเลย์ทำงานมันเชื่อมกันไฟก็จะวิ่งมาหาหลอดได้ส่วนไฟขั้วลบก็จ่ายตรงมาจากตัว ต้นทางเลยครับถ้าเป็น 220 โวลต์คุณก็ต่อไฟตัวเนี้ย ให้กับขา N เลยนะครับ ต่อ N ตัวนี้แล้วก็ต่อ L ตัวนี้นะครับมันก็จะครบวงจรต่อ L เข้ามา L เข้ามาผ่านสวิตช์แล้วก็ L ไปหาเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วน N ก็ต่อผ่านจาก N ผนังเลยเข้าหาเครื่องใช้ไฟฟ้านี่นะครับหลักการทำงานก็มีอยู่เท่านี้สามารถเอาไปต่อกับอย่างอื่นได้220 โวลต์ได้หรือ12 โวลต์ก็ได้จริงๆเรียตัวนี้เขารับไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับเพื่อควบคุมแต่ว่าตัวสวิตช์ด้านนี้เนี่ยรองรับไฟ 220 โวลต์นะครับอย่างที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ลองเช็คดูได้นะครับก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เห็นตัวอย่างเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมเอาไปประยุกต์ใช้กับพัดลมนะครับผมจะเปิดพัดลมให้กับอุปกรณ์บางอย่างเพื่อระบายความร้อนแต่ว่าอยากจะเปิดนานๆทีซึ่งน่าจะปิดชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เปิด15นาทีวนไปแบบนี้นะครับก็เลยเอามาฝาก ผมก็คงลงกล่องแบบนี้นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดผนึก รวมถึงพวกนี้ก็เจาะเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะออกมาดูดีหน่อยนะครับ